ฮือฮาประกาศขายคฤหาสน์หรู 3 ชั้น 2,020 ตารางวา ราคา 180 ล้านบาท ฮือฮาประกาศขายคฤหาสน์หรู 3 ชั้น ราคา 180 ล้านบาท พร้อมโอน จัดเต็มระบบ พื้นที่ใช้สอย 2,000 ตารางเมตร ห้องซาวน่า เรือนพักพนักงาน 20 ห้อง วันที่ 22 มกราคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง โพสต์ภาพและข้อความลงในกลุ่มขายบ้านหรู คฤหาสน์หรู บ้านเศรษฐี โดยระบุว่าขายคฤหาสน์สุดหรูจาก The Imperial หมู่บ้านกฤษดานคร 25 ติดสนามกอล์ฟธานนท์ ถนนประชาร่วมใจ นิมิตรใหม่ กรุงเทพ พื้นที่ 2,020 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 2,000 ตารางเมตร ชั้น 1 มี 3 ห้องนั่งเล่น ห้องทำงาน ห้องโถง ห้องประชุมใหญ่ จุคนได้ 30 คน มีลิฟต์ ชั้น 2 มี 4 ห้องนอนใหญ่ ห้องน้ำในตัว ชั้น 3 มีห้องพระใหญ่ ห้องซาวน่า จากุซี่ และดาดฟ้าชมวิว มีสระว่ายน้ำ และเรือนพักพนักงาน 20 ห้อง ราคา 180 ล้าน พร้อมโอนค่ะ